กรณีคุณลำไยไหทองคำมีประเด็นทางกฎหมายอะไรบ้างมาดูคลิปนี้กันเริ่มต้นคุณโมและคุณบอสเป็นแฟนกันโดยยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่คุณบอสมาเป็นแฟนกับคุณลำไยเป็นโลกอีกใบหนึ่งซ้อนทับกันในขั้นนี้จริงๆคุณโมจะไปฟ้องคุณลำไยไม่ได้เพราะว่ายังไม่มีทะเบียนสมรสแต่ค่ายไหทองคำของคุณลำไยก็ชดใช้เงินให้คุณโมไปสองล้านบาทซึ่งจริงๆการชดใช้เงินแม้ว่าจะไม่มีหน้าที่ตามกฎหมายสามารถทำได้อย่างเพื่อนๆถ้าอยู่ดีๆอยากเอาเงินมาให้ผมแล้วเอามาให้ก็ทำได้เลยสบายมากแต่เราต้องไปดูสาเหตุของการให้เงินนั้นว่าทำไมค่ายไหทองคำถึงให้เงินแก่คุณโมถ้าสาเหตุคือคุณโมไปขู่ว่าถ้าไม่ให้เงินจะเปิดภาพที่ทำให้คุณลำไยซึ่งเป็นศิลปินในค่ายเสียหายและจากสาเหตุนี้ทำให้ค่ายไหทองคำยอมใช้เงินสองล้านบาททั้งที่ไม่มีหน้าที่ที่ต้องใช้เงินแบบนี้สาเหตุการได้เงินมาคือการขู่ที่จะเปิดเผยความลับหรือเรียกเป็นภาษาชาวบ้านว่าการแบล็กเมล์การได้เงินมาของคุณโมก็จะผิดกฎหมายได้แต่ถ้าการได้เงินนั้นเป็นการได้เงินมาเปล่าๆเพราะว่าคุณบาสรู้สึกผิดก็เลยชดใช้เงินให้โดยที่ไม่มีเรื่องการขู่จะเปิดความลับเข้ามาเกี่ยวข้องเลยแบบนี้คุณโมก็จะไม่ผิดซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องพิสูจน์กันด้วยพยานหลักฐานในศาลนั่นก็เป็นคดีแรกในความผิดขู่จะเปิดเผยความลับเพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินส่วนอีกคดีหนึ่งแยกกับคดีแรกไม่เกี่ยวข้องกันคือคดีที่คุณโมผิดสัญญาเพราะในสัญญากำหนดหน้าที่คุณโมว่าต้องลบข้อมูลที่อาจทำให้คุณลำไยเสื่อมเสียและต้องไม่พูดเรื่องนี้อีกแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็ยังมีข้อมูลที่ทำให้คุณลำไยเสื่อมเสียหลุดออกมาซึ่งถ้าพิสูจน์ได้ว่าข้อมูลนี้หลุดออกมาจากคุณโมคุณโมก็จะผิดสัญญาซึ่งอันนี้ก็เหมือนเดิมก็ต้องใช้พยานหลักฐานพิสูจน์กันในศาลต่อไปแต่ถ้าพิสูจน์แล้วพบว่าคุณโมผิดสัญญาจริงในสัญญากำหนดค่าปรับไว้ถึงยี่สิบล้านบาทแต่ค่าปรับนี้ถ้าศาลเห็นว่าสูงเกินไปศาลมีอำนาจลดค่าปรับลงให้เหลือจำนวนที่ศาลเห็นสมควรได้และนอกจากคดีแบล็กเมล์กับคดีผิดสัญญาแล้วการออกมาแฉของแต่ละคนก็อาจจะเป็นคดีหมิ่นประมาทได้อีกหลายคดีเลยก็ขอให้เรื่องนี้จบลงด้วยดีเพราะถ้าคดีไปถึงศาลจะมีคดีงอกออกมาอีกเยอะมาก